วันนี้เราจะไปไหนกันครับเนี่ย ฮะ
วันนี้เราจะไปหาดกินนารี ถ้าเราไปทัน ถ้าไม่ทันเราก็จะไปหาดโออีดี วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก สวยจุงบุย นี่นะคะ หลังจากที่เราติดอุปกรณ์ แอร์เรียบร้อยนะคะ นี่วันนี้เรานอนที่ หาดกินนารี นี่นะคะ อันนี้วันนี้เราทำอะไรกินคะเชฟ เราทำอะไรกินคะเชฟ
ต้มปลาครับ
ต้มปลา
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดกินนารีนะคะ เชฟของเรา
ตรงนี้ใส่ทีหลัง ใส่อะไร
นี่ พริกแบบว่าคาฤโหด
โอ้ สำหรับคนชอบกินเผ็ดนะครับผมแล้วก็แสบท้องตอนนี้ สายเผ็ดสายเผ็ดนะครับสายเผ็ดดูดิว้าว พริกพันเม็ดว้าว ใส่ตอนสุกแล้วผัด ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
บรรยากาศตอนคืนนะคะ รถบรรยากาศตอนคืนของเรานะคะ อันนี้เรากำลังจะทำน้ำจิ้มปลาใช่ไหมคะ
ปลาทอด
อันนี้น้ำจิ้มปลาทอด จะรสชาติแบบไหนคะ
เปรี้ยวหวาน
น่าจะเปรี้ยวอ่ะ
ละอ๋อ
อันนี้เสร็จแล้ว ตักเลยค่ะเชฟหิว
หิวแล้วเนี่ยรอมันได้นานแล้ว
นี่เชฟของเราตักเรียบร้อย น่ากิน น่ากิน น่ากินมากเลยค่ะเชฟ ก็แบบยั่วๆไปเลยจ้า
น่าจะหมดนะเพราะว่า
เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยทอดปลานะคะ แล้วก็ ต้มปลา ตอนนี้เชฟกำลังทอดปลา อีกตัวนะคะ รออยู่ นี่นะคะ ตบท้ายชน <laughs> ทุเรียน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ เป็นเวลา
เที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืนแล้วนะคะ เราก็จะนอนแล้วนะคะ ก็ฝันดีกูดไนท์นะคะทุกคน ง่วงมาก Good morning นะคะ ไม่น่าจะนิ่งแล้วตอนนี้เพราะว่า ดูนาฬิกาแล้วน่าจะ 11 นาฬิกา เราเพิ่งตื่น อากาศข้างนอกน่าจะ ตอนนี้เย็นมาก จะนอนแล้วนะ โอ้โห นี่อะไร
น้ำมัน
อันนี้คือตอนเอาหมูลงแล้วใช่ไหม อันนี้ใส่อะไรคะ
เครื่องปรุง รสดี
อ่า ใส่รสดีแล้วก็ตามด้วย
ชูรส
ผงชูรส
กลาง
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพรา กับวิวที่แบบว่า สวยมาก
อ๋อครับผมค่ำวันนี้เรามาย่างปลาหมึกกันนะครับผม ซีฟู้ดเมื่อวานก็ต้มปลาทอดปลานะครับวันนี้ จัดไปเลยครับหมึกย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆนะครับหมึกกระสือนะครับผมวันนี้คืนนี้กินหมึกกระสือ น่ากินมากเลยนะครับ
มื้อที่สองของเรา นี่ค่ะ
ตำถั่วแล้วก็หมึกย่าง
ใช่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็
เราไปตลาดเลยนะ
ปลาอะไรสักอย่าง ทอดมันปลา
ตลาดแสมสารเหรอเราไปซื้อมาจากตลาด
ใช่ Enjoy นะคะทุกคน นี่ก็คือคุณปู่ ที่ยัง รกอยู่เช่นเคย <laughs> เพราะว่าเรานอนนะคะเมื่อคืนคืนนี้เป็นคืนที่สอง อากาศเย็นมากเมื่อคืนฝนตกเนอะ อรุณสวัสดิ์นะคะวันนี้เราตื่นสายมากนะคะ เราก็เลย <laughs> ค่อนข้างที่จะ ยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ วันนี้เราทำสเต็กปลาแซลมอนนะคะ นี่บรรยากาศข้างนอกนะคะ อากาศดีมากนะคะจนแบบเมื่อคืนฝนตกแล้ว หลับยาว ให้ดูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ชอบครัวมากเลย ไปไหนก็ทำอะไรกินได้ทุกที่โดยไม่ต้องเก็บครัวสำหรับคนขี้เกียจนะคะเสร็จไปแล้วนะคะ สเต็กแซลมอนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่อันนี้อะไรเอ่ย
ซี่โครง
ซี่โครงหมูบาร์บีคิว น่ากินมากเลยค่ะ นี่บรรยากาศแบบว่า สุดชิล
ทั้งที่เขามาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเหรอคะ
ทำไมน้องยังจะย้ำอยู่คุณสรยุทธ์ช่วยบอกน้องหน่อยสิ ผมก็เลยบอกว่าในทางการเมืองเนี่ย ก็มันมีหลายพรรค